เจ๊เคนอยู่ด้วย ตอนกำลังไฟไปด้วย
โอ้ท่านี้นะครับ นี่ไม่ นี่
เฮ้ยเรียนเรียนเรียน
เอาแม่ ลงกวนลงตามได้ไหม พวกหัวเขายังทำมันปะ ครับผมนี่ก็ เราก็มาถึง สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกที่นึง ชื่อ อ่าวลูกโยนนะครับผมก็อยู่ในบริเวณอุทยานนี่แหละครับ อยู่ในบริเวณอุทยานเกาะเสม็ดของเรา ก็บรรยากาศที่นี่ก็ มีความสงบนะครับร่มรื่น ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับที่นี่ก็เป็นที่กางเต็นท์สำหรับพักผ่อนด้วยนะครับผมก็ บรรยากาศตอนนี้ก็อาจจะร้อนนะครับผมก็เลยยังไม่มีใครมาเล่นน้ำกันสักเท่าไหร่ พวกเราก็แวะมาชมวิว ทิวทัศน์นะครับมีสะพานเทียบเรือ ที่สวยงามนะครับผมเหมาะกับการถ่ายภาพเป็นไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม ก็ครับเป็นไงครับ
ก็โอเคครับ เย็นสบายดีครับลมพัดมาจาก ทางเหนือ
ต้องการจะฝากถึงใครหรือเปล่าครับ
ก็เลย ต้องการฝากคุณอีทด้วยนะครับคุณอีทครับผม ก็คือ
ฝากว่าครับ
โอ้ถ้าไม่มาวันนี้เสียดายมากครับผมน่าเสียดายมาก
ครับผมก็คือตอนนี้
เพราะว่า
อากาศดีครับผม
หลายๆสิ่งหลายอย่างก็สวยงามครับอย่างเช่นก็
พวกเรา
สาวๆอยู่ทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้นนะครับ
ครับ พวกเราก็พอดีก็ได้มาเจอเพื่อนร่วมทางนะครับผมก็ได้นั่งพักกับกลุ่มสาวๆเขานะครับลองดูฝั่งนู้นก็ได้ครับผมเพื่อนๆของเรา ก็อยู่ฝั่งนู้นครับ สาวๆ ก็พวกเราก็ รู้สึกดีนะครับผมที่มีเพื่อนร่วมทางที่ดี ครับ น้องๆเขาก็น่ารักนะครับผม แล้วตอนเย็นก็ ว่าจะคืนกันอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนคุณโก้คืนหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ครับผมเป็นสุภาพบุรุษครับ
อ๋อ
ไม่คืนใครง่ายครับ
เรียนซึม
ครับผมครับ ขอบคุณครับนี่มันชั่วแต่ผมเนี่ยครับ
ซูมเอ๊ะซูมซูม
แล้ว
โดดตรงนี้
โดดไหมอ่ะ
ให้โดดตรงนี้เอาเลย
ถ่ายวิดีโออยู่
Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride and you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You're in ruins. 121 guns, lay down your arms, give up the fight. 121 guns, throw up your arms into the sky. You and I. When you're at the end of the road.
ต่อไปนะครับผมจะเป็นการโชว์โดดตีลังกานะครับผม
ตีลังกา ของใครครับผม
จากของโก้ศักดิ์อิตาลี
นะครับเกณฑ์การโชว์ขั้นเทพการโดดน้ำขั้นเทพแชมป์โลกยังต้องอายนะครับผมระดับโก้เขาลองดูรับชมรับฟังได้เลยครับผม
อะไรก็ เดี๋ยวนัดดู ดูเร็ว
You're in ruins. 121 guns, lay down your arms, give up the fight. 121 guns, throw up your arms into the sky. You and I. Did you try to live on your own when you burned down the house at home? Did you stand too close to the fire like a lion looking for Forgiveness from the start.
น้ำหน่อย
น้ำเปล่า
อ้าวโบ ไม่มีแก้วให้หรอ
กระดกเลย
แกงไปปล่อยของไม่ดีไปเหรอ
แก้วมี จะกินเหรอ
แก้วมันใส่เหล้าหมดแล้ว เอาเลยก็ไม่ถือหรอก
อันนั้นน่ะ ใส่เหล้าแล้วไม่เป็นไร
แก้วกูนะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
เหรอแป๊บนึง
อร่อยนะเว้ย
อันนั้น
ไม่น่าเชื่อ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ทีหลังต้องตอบกินอร่อย
อย่าทำของละครกูหกนะ เอาไอ้เหี้ย
มันจะเต็ม
น้อยน้อย
ไม่เอา
เฮ้ยรอดรอดเท่าเท่า รอดรอดเท่าความก่อน
โยก
โยก2 บาทโดน
กูเมาแล้ว
ครับผม
ก็ใส่นี่ดิ
ใช่ป่ะ
เคลียร์ทีละขาดิ
กูใส่
ความของโยกของเราเท่า
เนี่ยเจ้าคนเมา
นะ เมา ไม่รู้ไม่น่าจะ หมดอะเมาทั้งหมดอะ ครับผมก็ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับของพวกเรานะหมดเวลาสนุกแล้ว ก็ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะครับผมเรือข้ามฟาก ที่จะกลับเข้าสู่ฝั่งนะครับในระยอง ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตอน จะเที่ยงแล้วครับผม เราก็ทำการนั่งเรือกัน มากันครบครับผมอยู่ตอนนี้ก็อยู่บนหลังคาเรือ ก็ ชมวิวครับผมวิวที่นี่สวยงามนะครับผม เราต้องอำลาจากเกาะเสม็ดไปนะครับผมก็ เหลือแต่ความทรงจำที่ดีไว้นะครับผม ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ทิ้งแต่ความรู้สึกดีๆไว้นะครับผมก็ ประทับใจนะครับผมโก้มีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ
ก็รู้สึกดีครับ ก็หาดทรายก็สวยดีครับ แต่ความรู้สึกเมื่อคืนนี้ได้เพื่อนใหม่ด้วยครับ
ได้เปล่าดังๆ
พวกเรา พากันได้เพื่อนใหม่กันทุกคนนะฮะก็คือเพื่อนที่มาจากกรุงเทพนะ แต่สงสัยเขาจะคงไม่ได้ออกกล้องกับพวกเรานะครับเพราะว่าเจอกันตอนกลางคืนนะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่ก็จะมีภาพรูปถ่ายเด็ดๆมาให้ดูกันอยู่นะครับผม สำหรับผมก็ แค่นี้ครับ ก็ฝากถึงอีทด้วยแล้วกันนะครับ
นั่นไงครับฝากว่าไงครับฝากว่า
ก็ฝากถึงพี่อีทด้วยนะว่า สาวบิกินี่อ่ะแม่งอย่างเยอะอะ
ไม่ได้เย่อเลย ต้องบอกตรงว่าบทเย็ดนะครับผม นะครับพวกที่ไม่ได้มาก็ถือว่าผิดหวังนะครับผมก็สาวๆเยอะ คือนั่งดิ้งกันเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหทั้งคืนนะครับผมสนุกกัน
เมื่อคืนนี้ก็โต้รุ่งกันนะเมื่อคืน
สนุกกัน
กับเพื่อนชาวกรุงเทพครับผม
ครับผมก็สนุกกันทั้งคืน นะครับผมก็เสียใจด้วยนะครับผมกับคนที่ไม่ได้มาแต่ก็เราก็มีภาพสวยๆนะครับกลับไปให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็ สำหรับทริปนี้ก็ จะต้องขอกล่าวคำว่าลาก่อนนะครับผมก็ ทิ้งท้ายด้วย ภาพวิวสวยๆของเกาะเสม็ดนะครับในทริปนี้ของเราทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ครับผม
On you. Hands down, there will never be another one. I've been around and I never seen another one. Because your style ain't really got nothing on. And you wild when you ain't got nothing on. Baby, you the whole package. Plus you pay your taxes. And you keep it real while the mothers stay plastic. You're my Wonder Woman, call me Mr. Fantastic. Stop. Now think about it.
I've been to London, I've been to Paris, even way out there in Tokyo.
Yeah, yeah, Tokyo,
Back home down in Georgia,
yeah,
to New Orleans, but you always did the show.
yeah. To the show,
And just like that, girl, you got me froze.
got me
Like a Nintendo 64.
64.
If you never knew, well, now you know.
No,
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 no. Beautiful girls all over the world.
yeah, all over.
I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you,
Nothing on you, babe.
baby.
Nothing on you.
Nothing on you,
Nothing on you, babe.
baby.
Nothing on you.
They might say hi, and I might say hey,
Hey,
but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you,
nothing on you, babe.
baby.
Nothing on you.
Nothing on you,
Nothing on you, babe.
baby.
Nothing on you.
Yeah.
Everywhere I go, I'm always hearing your name. And no matter where I'm at, girl, you make me wanna sing. Whether a bus or a plane, or a car or a train, no other girls on my brain, and you the one to blame.
Beautiful girls all over the world.
Yeah, all over.
I could be chasing, but my time would be wasted.
Why?
They got nothing on you,
Nothing on you, babe.
baby.
Nothing on you.
Nothing on you,
Nothing on you, babe.
baby.
Nothing on you.
They might say hi, and I might say hey,
Hello.
but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you,
Why?
Nothing on you, babe. Nothing on you.
Nothing on you,
Nothing on you, babe. Nothing on you.
Yeah.
Yeah. <laughs> And that's just how we do it. <laughs> And I'm gonna let this ride. B.O.B. and Bruno Mars.